สวัสดีครับ ผมช่างเคโยครับ วันนี้มาเก็บงาน ก่อนเจ้าของบ้านเข้าอยู่ครับ ตรวจเช็คงาน รอบสุดท้ายครับ นี่ครับ บานเฟียม ออสเต็ม นะครับ นี่เลย คือก็เป็นชุดที่เราเอามา modify นะครับ บานเฟียม ทอสเต็ม ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม เยอะครับบ้านหลังใหญ่ครับบ้านสองชั้นครับ ก็ชั้นสองก็ไม่ขึ้นแล้วกันครับเพิ่งลงมา ครับผม เรียบร้อยนะครับ บานเปิด
เสาหกนิ้ว
มีโชคเลยแป๊บ นี่จริงๆมันปรับได้นะครับปรับ ปรับจังหวะเปิดปิดได้แต่ว่าผมก็ตั้งไว้ประมาณนี้แหละ โอเค เพราะว่า คนเข้าแล้วปุ๊บมันก็จะปิด นี่ แจล็อกสองจุด นี่ ชั้นสองโอเคครับขอบคุณครับ